สวัสดีครับ วันนี้เติ้ลก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงรายนะครับ จะข้ามไปฝั่งท่าขี้เหล็กของประเทศพม่านั่นเองครับ เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง บ้านเมืองของเขาจะเป็นยังไง สิ่งแรกเลยก่อนที่เราจะข้ามนะครับ เราก็ต้องข้ามมายังชายแดนนะครับผม แล้วก็ต้องไปทำบัตรผ่านแดนมาก่อนเนาะ นี่นะครับ ช่วงที่ผมไปเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่น้ำท่วมพอดีครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งพม่าเนี่ยก็จะเป็นในตลาดฝั่งพม่านะครับ ก็จะปิดทำการนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมนั่นเอง แล้วเราก็มาเหมารถครับผม ตอนนี้เราก็ข้ามมาอยู่ฝั่งเขาเรียบร้อยแล้วครับ เห็นได้ชัดเลยครับว่าฝั่งพม่าเนี่ยมีร้านทองเยอะมากๆเลยครับ เดินไปที่ไหนเนี่ยก็เจอแต่ร้านทองเยอะมากๆเลยครับ นี่ครับผมเป็นวัดแรกที่พวกผมมาถึงนะครับผม ซึ่งจำชื่อวัดไม่ได้ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศรอบๆของวัดนะครับผม จะเป็นวัดสไตล์ของพม่านะครับ และนี่นะครับคือที่ที่สองที่เรามาถึงครับผม จะเป็นที่ของชเวดากองนั่นเองครับ แต่จะเป็นชเวดากองจำลองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาปรับปรุงอยู่ และเราก็เดินทางมาเรื่อยๆครับผม และนี่จะเป็นวัดที่สามครับ เป็นวัดพม่าเหมือนกัน อันนี้จะเห็นได้เลยว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมของพม่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ เนาะ จากนั้นเราเดินทางกันไปต่อนะครับผม จะเห็นได้ว่าฝั่งบ้านเมืองของเขาเนี่ยเจริญเหมือนฝั่งเราเลยครับผม แต่ว่าวันที่เราไปเนี่ยมันฝนตกครับผม ก็เลยได้เที่ยวอะไรเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรามานั่งรถของคุณลุงนะครับผม เหมาเที่ยวนะครับผม ก็บอกได้เลยว่าน่ากลัวมากเหมือนนั่งรถไฟเหาะนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมกลับมาฝั่งของไทยแล้วนะครับ ก็มาเดินตลาดแม่สายนะครับ จากนั้นก็ไปกินข้าวกันนะครับ อันนี้คือมื้อแรกของวันเลยนะครับผม หิวมากๆครับผม อันนี้ก็คือร้านหมูกระทะที่กินกันนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเพราะว่าโดนควันของหมูกระทะนะครับ แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม สวัสดีครับ